ดีนะหลานชายมาเดี๋ยวมาบวชรวมกับผม
แล้วไปบวชไหนล่ะ
เขาไปบวชบ้านแม่เขาเมืองกาญ
ถูกต้องเขาคิดถูกแม่เป็นบุพการี
เออ
จะได้ไปจังหันจังเพนได้สะดวกไปบวชใกล้แม่ละไปวัดได้ง่าย
ได้สองวัน
เอากินข้าวเย็นอีกแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเย็นหรอก
อ๋อ
บวชใหม่ๆไม่รู้กฎของพระธุระของสงฆ์นี่พระวินัยก็ยังไม่ทันได้เรียน
เออ
เขามีงานประจำปี
นู่นนี่
มีดนตรีมีลิเกเลยบวชไปหน่อยก็มีลำวงกำลังลำกันอยู่คณะหนึ่ง
เออ
หมอเนี่ยกำลังลำเพลินๆไอ้นี่กับพระบวชใหม่ไม่รู้เรื่องหนุ่มๆด้วยไปแอบข้างโบสถ์ดูเขาลำวง
เออ เออเออเออ
กำลังเพลินๆกรรมการวัดประกาศบอกรอบต่อไปถวายวัด
ฮึ
เท่านั้นแหละไอสัตว์วิ่งจีวรปลิวเลย ขึ้นเวทีไม่ฟังเสียงขยับ ตาก็จะได้สายมองหานะ
หาอะไรพ่อ
เอ๊ะทำไมหลวงพ่อไม่มา